ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ อ่าทำการแสดงอยู่ที่พุนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่ศรีสะเกษครับบ้านหมากเขียบนะครับตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับอยู่บ้านครับพี่น้องมาสิพาพี่น้องมาเบิงผู้ที่อยู่เบื้องหลังผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ที่เวลาพ่อบ่อยู่บ้านสิมีอยู่สองคนนะครับก็คือคุณพ่อ บุญยืนบุญแล้วซื้อแล้วแต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนซื้อไปแล้วครับแต่ว่าผมก็เอิ้นเราซื้อคือเอาครับ คุณแม่ฝนนะครับเบิ่งว่าคุณพ่อเย็นเฮ็ดอีหยังแน่แต่ละมือนะครับและหลังจากนั้นสิพาพี่น้องไปเบิ่งโครงสร้างหลังคา นะครับโครงสร้างหลังคาว่า ไปฮอดไสแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องย่างบูกันครับว่า เราอยู่ไสครับแต่ละมือแต่ละเว้นเราสิอยู่หม้องใด ช่วงนี้บรรยากาศก็สิดีจักหน่อยเพราะว่าฝนมันเริ่มตกแล้ว <laughs> สิบ่แห้งแล้วเออสิบ่แห้งแล้ว พี่น้องผู้ใดที่มาเยี่ยมมายามครับผมละเม็ดกันสิมีหมอง ให้นอนเด้อถ้าผู้ใดบ่อยากกลับบ้าน <laughs> อันนี้หมองให้นอนนะครับ ลูกสาวเป็นคนเอาให้ครับน้องดีมนะครับคนเอาให้แต่ว่ามาเบิ่งครับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งกาเศร้าทั้งกาแรงเนี่ยอ่าทั้งกาเศร้าทั้งกาแรง อ่ากาเศร้ากาแรง ทั้งผมนี่มีอยู่บ้านกาเศร้ากาแรงเนี่ย นะครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอ่ อนี่คุณพ่อบุญยืนอุปแก้วนะครับ
ครับ
อันนี้มือกลองเด้อมือกลองเด้อคนที่สอนอ่าพระเอกเบนพงศกรอ่าตีอยู่ตอนนี้ก็คือคนนี้นะครับมือกลองคำผุนละเม็ดเนี่ยครับสมัยอีพ่อคำผุนผุนเนี่ยมันบ่ครับ
ครับ
อ่าผุนละบ่ธรรมดาแต่ว่าตอนนี้ผลระว่าง อ่าเป็น
ครับไปว่าไหวแล้วล่ะครับ ตอนนี้
ถ้าว่าต้นไม้สิงามหรือบ่งามขึ้นอยู่กับเราเลยครับ เบิ่งนะครับพี่น้องต้นไม้
ครับ
หดน้ำตลอดนะครับอันนี้เวียนยังมาคืนเห็นบ่
ครับ
นอนมีว่าเจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอ่าเมื่อยว่าตอนน่ะ
กับบ่เมื่อยปานใดหรอกครับ
เนี่ยได้กินเหล้าว่าตอนน่ะ <laughs> ตะกี้เป็นนุ่มนี่สุดยอดผู้ใดเฮ็ดได้คือเหล้าดีๆมากครับนี่ครับตอนนี้เราบอกกินเหล้าแล้วตะกี้นี่สุดยอดในการกินได้แต่ว่าตอนนี้เศร้าแล้วอันนี้คือตัวอย่างที่ดีนะพี่น้องเบิ่งไว้น้ำครับเป็นบ่สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ป่วยนะครับ นั่นบ่ครับ
ครับ
ซื้อหวยบ่ครับ
ซื้ออยู่ครับ
<laughs> อ่ะนี่คือพ่อบุญยืนนะครับอ่าเป็นเป็นแฟนผู้ใดครับเป็นแฟนผู้ใดครับ
ครับ แฟนเอ่อแม่ติ๋มครับ
อ่าแม่ติ๋มอุป
แม่พญาเหรอครับอยู่หั่นนะ
อ่าแม่พญาแม่พญาให้ไปตลอดครับอ่าแม่พญาให้ไปตลอดบ่ให้อยู่บ้านคือเราเนี่ยอ่าเอาเดี๋ยวสิพาไปพ่ออีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
อันนี้ คนหนึ่งหลอนป่ะครับอันนี้ไปพ่ออีกคนหนึ่งครับเบิ่งว่าเราเห็นอหย่างหน้าที่เราแต่ละมือนี่ หลายอ่าหลาย
ครับ
อ่า หน้าที่เราแต่ละมือนี่หลาย เทิงเป็นแม่ครัวเทิงเป็นสุยางสุแนว
แม่บ้าน
เป็นเลขาเป็นแม่บ้านเป็นสร้างอ่าเป็นเลขาของ คุณแม่ดีมอ่า เบิ่งทั้งที่ อันตรันตัน เบิ่งดูครับ คนนี้ คุณแม่สายฝนไกรยโส
สวัสดีค่ะ
เป็นสุยางสุแนวครับเจ้าของบ้านก็เป็นเด้แล้วเป็นเจ้าของบ้านผู้นี้เป็นเจ้าของบ้านเป็นแม่บ้าน
ใส่หยังย้ายอยู่ทั้งหลัง
เป็นสร้างตัดสุด อ่ะเบิ้งดูครับเพื่อ
พอได้บ่จ้า
อ่าเป็นสุดแนวเลยครับพี่น้องเบิ้ง
ผ่านไหมคะ
เวลาเวลาแม่จ๋ามาอยู่กับโทรสั่งกันได้ครับ <laughs> นี่ครับน้าแม่ฝนบอกครับพี่น้องจังหน่อย
จ้า
อ่าผู้ใดมาเนาะผู้ใดมาถ้าบ่พ่อพ่อบ่พ่อแม่
มาหาแม่ฝนเลยจ้า
มาหาแม่ฝน
โอ้ยสีพอดีเลยยาย
อยู่หม้องนี้เลยจ้า
ยังก็มีหน้าที่รับไปยังอีกก็
รับพัสดุ
พอดีเลยยาย
วัสดุ
นั่งพัสดุเด็กน้อยจ้า
วัสดุเต็มเบิดเลยนะครับ
หลวมนิดนึง
เทิงบ้าน
ข้างหลัง
เทิงเฮียนมีแม่ฝนนะครับแม่ฝนนี่เป็นแฟนของคุณพ่อแดงกายโสกะพูดละครับเฮ็ดการเฮ็ดงานนำเฮานะครับ
ยายขา
บ้านสะอาดหรือบ้านบ่สะอาด อยู่กับคนนี้ นะครับให้ความเชื่อถือกับคนนี้คนนี้กาเศร้า <laughs> กาเศร้ากาเศร้าคนนั้นกายังมือแรงกามือเว้นพร้อมอ่าอันนี้ครับเบิ่งดูครับ เฮ็ดสุอยางสุแนว คุณแม่กะขยันบักขนาดเลยครับ อ่าไปเข้าไปเบิ้งโค้งสร้างเข้ากับบันเนี่ยครับว่าโค้งสาวเข้าไปฮอตไซแล้ว อ่าโค้งสร้างเข้าไปฮอตไซแล้ว นะครับแม่ฝนที่เป็นคนเบิ้ง เทิงบ้านเทิงหยังเบิ้งเลยนะครับแม่ฝนที่เป็นคนเบิ้ง พาไปดองเบิ้งโค้งสร้างโค้งสร้างของโค้งหลังคาว่า ฮอตไซแล้วนะครับ ฮอตไซแล้ว ต่อไปลูกๆสีบ่ฮอนแล้วเด้อ่าต่อไปลูกๆสีบ่ฮอนแล้ว นะครับเบิ่งไอ้น้องไส้มาหาพอดีเลยครับน้องไส้มาหาพอดีเลย อ่า น้องไส้มาหาพอดี นี่คุณพ่อยงพงษ์ คุณพ่อยงพงษ์มาหาพอดีเลย อ่า ฮะ พ่อยงพงษ์อ่าพี่น้องที่คุณนาคุณตากันดีอ่าพ่อยงพงษ์นี่เป็นน้องไส้เลย
สวัสดีครับ แมนครับผม
น้องไส้อันนี้เขาเรียกว่า อ่าลูกหลาลูกหลาของพ่อคำผุนนะครับพ่อยงพงษ์นะครับ เครื่องเสียงเมกทุกอย่างทุกแนวอยู่กับเราเนี่ยแหละครับพี่น้อง
ปีนาปีนาจัดเต็มครับก็ดีครับพี่น้อง
พี่นาจัดเต็มเบื้องลายเสียวอย่างมาเล่นแน่
ครับ
นะครับเฮ้ามันต้องรักษาเข้าไว้อย่างก่อนมิกอย่างก่อนเขา
อนาล็อกอนาล็อก
อนาล็อกเจ้าเดียวและเจ้าสุดท้ายบูดแล้ว <laughs> แล้วก็สิบ่มีเปลี่ยนครับพี่น้องบ่มีเปลี่ยนเบื้องว่าจะเป็นแบบใดนะครับออกมาแบบใด
โอเคครับก็ติดตามไปเลยครับผม
นะครับ อ่าตอนนี้กำลังเฮือหลาน
แมนกำลังเอาปอร์เช่
<laughs> เอ้าเบิ้งโครงสร้างเบิ้ง ลูกๆที่พ่อได้ ที่พ่อได้ฮอนแล้วเนี่ยตะกี้ย่างมามองนี่เนี่ยฮอนเนี่ยฮอนฮอนมันต่อไปว่าตอนนี้คือ สบายสามารถเอาเวทีย่อมย่อมเอามาตั้งได้นะครับ เวทีย่อมย่อมสามารถเอามาตั้งได้ตรงนี้ขนาดที่ประมาณ อ่า หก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 แปด น่าจะประมาณสามสิบกว่าเมตรหกสี่ยี่สิบสี่น่าจะประมาณสาม สามสิบสี่เมตรนะครับสามสิบสี่เมตรสามารถเอาเวทีเข้าลงไปตั้งได้เลยสามารถเอาเวทีเข้าลงไปตั้งได้เลยแต่ว่าก็สามารถตั้งได้บางส่วนนะครับลูกๆก็ได้ซ่อมตรงนี้ได้แล้วบอกไปยังเขาก็จะเอามาเห็นตรงนี้ได้ อ่าเขาจะเอามาเห็นตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวกระบบไฟฟ้านั่น โอเคแล้วครับตอนนี้ผมใส่สามเฟสเบิดแล้วนะครับลงหมอกแปลงเลงลงอีหยังเหมือนสุยางครับ ตะกี้เปิดไฟขึ้นไฟกระดับแล้วแต่ว่าตอนนี้พอดับแล้วครับ อันนี้เป็นโครงสร้างเก่า <laughs> โครงสร้างเก่าตะกี้ซ่อมซ่อมอยู่นี่ได้พี่น้อง อ่าตะกี้ซ่อมอยู่นี่มันต่อไปตอนนี้สิเปลี่ยนหมองมาให้ลูกๆอยู่พี่อันนี้ก็จะเป็นพวกของแถว ของแถวให้ลูกๆให้พระเอกเบิ้งของพระเอกบ่พี่น้องเบิ้งของพระเอกบ่ผมอยากมีกับแก่เนี่ย อันนี้จะเป็นของพักพระเอกหนึ่งพระล้านไส้ พูดอะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไทยแลนด์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่เป็นอย่างได้ญาติกับแก่ได้เลยนะครับ แล้วเบิ่งดู แรงจะตายนะ เออเอา อันนี้ห้องนอนพระเอกหนึ่งพระลานชัยนะมีกับแก่มาละ โอ้ลงงานสัตว์นะ ปลอดภัยครับไม่มี อันนี้จะเป็นห้อง ห้องของพระเอกหนึ่งพระลานชัยนะครับอ่าของพระเอกหนึ่งพระลานชัยจะเป็นห้องนี้นะครับ เราก็จะมานอนอยู่นี่แหละครับเวลาซ้อมนะครับ อันนี้ห้องพระเอกยังปกติอยู่ครับอ่า อันนี้บริเตรียมกันได้นะครับมาแบบบริเตรียม ครับ ส่วนห้องนี้เป็นห้อง นางเอกจูน เสียใจครับปิด <laughs> อ่ะห้องนี้จุดปิดนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นของลูกๆทีมงานหมอลำห้องนะครับอยู่ทั้งพุ่นนะครับ นางเอกเบิร์ขางหลังจังหน่อยว่า เฮ็ดกำแพงไว้ เดี๋ยวลูกๆสิหนีออกไปเที่ยว <laughs> เบิ่งว่าสิกันได้ซ้ำไหน อ่าเดี๋ยวดูก่อนครับ ผู้ที่ ชอบของสูงเบิ้งด้วยครับคุณชอบของสูงได้เลย อ่าเล่นของสูงเนี่ยสร้างเขาเก่งมาก นะครับคุณ มาของสูงขนาดนี้ครับพี่น้องยืมสั่งเขา อีกโดนมาครับแล้ว ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งอ่าเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งเราจะมายนโฉมนะครับนะครับสร้างเขานะครับนี่ ตะกี้ตรงนี้มันจะโล่งตะกี้ตรงนี้มันจะโล่งเนาะ อ่าแต่ว่าตอนนี้กันกันกันลูกๆหนีเที่ยว แต่ว่าพ่อก็ว่าไม่น่าจะรอด <laughs> อ่าตอนนี้เฮ็ดกำแพงอ้อมไปแล้วครับแล้วครับ อ่า ของพักลูกๆก็จะอยู่ตรงพูนนะพี่น้อง อ่าตรงพูนอ่า ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง นะครับที่มาเยี่ยมมายามลูกหลานครับผมอยู่ที่บ้านนะครับขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่ เป็นกำลังใจให้กับลูกหลานครับมื้อแรกเขาพ่อกันอยู่ที่อบตหมากเขียบนะครับอ่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเต้ยโสตายห้องมื้อแรงพร้อมกันแน่นอนครับสอดแจงจางปังพ่อกันอยู่ที่ศรีสะเกษครับ